ถ้าฉันยอมปล่อยให้ความคิดถึงที่มีต่อเขาเล็ดรอดเข้ามาในจิตสำนึกของฉันเมื่อไหร่ ฉันจะรู้สึกละอายใจมากและอยากโทรหาเขา ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเป็นการกระทำที่โง่มาก ฉันดึงความคิดของตัวเองไปที่ชุดชั้นในที่ฉันจัดมามากมายหลายแบบ ซึ่งฉันซื้อมาเพื่อกรุงโรมโดยเฉพาะ แล้วพยายามตัดสินใจเลือกระหว่างผ้าไหมกับผ้าลูกไม้ ระหว่างเดินไปที่บาร์ ฉันเริ่มรู้สึกเวียนศีรษะนิดๆ จึงนึกขึ้นได้ว่าฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่ตอนกลางวัน นอกจากช็อกโกแลตนิดๆหน่อยๆ ที่ทางโรงแรมทิ้งไว้ให้บนหมอน โรงแรมแห่งนี้ค่อนข้างหรูหรา มีเก้าอี้หนังมากมาย และมีผู้คนที่หน้าตาท่าทางดูเป็นคนสำคัญ เดินอยู่รอบๆอย่างมาดมั่น ไบรอันกับไมค์นั่งดื่มแชมเปญอยู่ที่โต๊ะตัวเล็กตรงมุมห้อง ทั้งคู่ดูรื่นรมย์มาก พอฉันเดินเข้าไปใกล้ไมค์ก็ดึงเก้าอี้ให้ และไบรอันก็รินแชมเปญให้ฉันแก้วหนึ่ง แด่ความสำเร็จ ไมค์ฉีกยิ้มกว้าง แล้วเราทั้งสามคนก็ดื่มฉลองกัน ฉันรู้สึกขนลุกขึ้นมาโดยไม่รู้ว่าเป็นเพราะความตื่นเต้น หรือว่าเป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยก็ได้ แต่มาคิดๆดูแล้ว ฉันเริ่มรู้สึกแปลกๆ นับตั้งแต่เห็นเดวิด บางทีมันอาจเป็นความละอายใจ ฉันมองหน้าไมค์และไบรอัน ทั้งคู่มีท่าทีผ่อนคลายสบายใจ ฉันจึงบอกตัวเองว่าไม่ต้องวิตก ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย ก็แค่ออกมาหาความสนุกกับเพื่อนฝูงคืนหนึ่งเท่านั้น ใครจะไปรู้ว่าเดวิดกำลังทำอะไรในเจนีวา ไม่เป็นไร ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยดี สรุปว่า ฉันพูดกับไมค์ ตอนนี้คุณจะไม่ดื่มอะไรนอกจากแชมเปญงั้นเหรอคะ นี่เป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญหรือเปล่า ฉันยิ้มให้ทั้งคู่ แล้วก้มลงมองแก้วแชมเปญของฉันทันที ถ้าฉันรู้สึกมึน ความรู้สึกละอายใจพวกนี้จะต้องจางหายไป ไมค์พยายามจะไม่ดื่มอย่างอื่นน่ะ ไบรอันยิ้มกว้าง เขาใช้หนี้ผมด้วยแชมเปญกับไข่คาเวียร์ใช่ไหมไมค์ ไมค์มองหน้าไบรอันด้วยสายตาคมกริบ ก็บอกแล้วไงว่าเรื่องนั้นผมจัดการแน่ สัปดาห์หน้าผมจะเคลียร์กับคุณเอง โอเคไหม ไบรอันตบหลังไมค์อย่างอารมณ์ดี แต่สีหน้าของไมค์บอกว่าเขาเครียดมากกว่าที่เขาแสดงออก หมายความว่าไมค์เป็นหนี้ไบรอันจริงๆ อย่างนั้นเหรอ อยากรู้จังว่าเท่าไหร่ คงเป็นเพราะเงินสดขาดมือละสิ ก็ไมค์ดูล่ำซำออกอย่างนี้นี่นา ฉันเลิกคิ้วมองหน้าไมค์ แต่เขาหลบสายตาและเมินไปทางอื่นแล้วจุดบุหรี่ มันเป็นแชมเปญชั้นเยี่ยม เพียงไม่นานเราก็ดื่มขวดที่สามกัน ไบรอันเล่าเรื่องที่พวกคลั่งนักร้องในคลับ ซึ่งทำให้ฉันหัวเราะไม่หยุด ถึงแม้ว่าสาวๆในเรื่องราวที่เขาเล่าจะร้ายกาจก็ตาม ฉันหมายความว่าพวกเธอทำสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่เล่น เช่น นอนกับใครก็ตามที่มียาเสพติดมากพอที่จะแบ่งให้เธอ และทำสารพัดเรื่องที่ไม่อาจเอ่ยถึงได้ในรถลิมูซีน ฉันหวังว่าคงไม่มีผู้ชายคนไหนพูดถึงฉันแบบนั้น ซึ่งฉันก็มั่นใจว่าพวกเขาต้องไม่พูดแน่ๆ เพราะฉันไม่เคยทำอะไรแบบนั้นนี่นา ฉันหวังว่าไบรอันคงไม่จัดฉันไว้ในประเภทเดียวกับพวกเธอหรอกนะ ก็ลองคิดดูสิคะ ว่าถ้าฉันต้องกลายเป็นผู้หญิงร่านสวาทแบบนั้น โอ๊ย ไม่ไหวแล้วค่ะ มือของไมค์ค่อยๆขยับมาบนต้นขาของฉัน แม้ว่าฉันจะเคยรู้สึกชอบให้มันวางอยู่ตรงนั้น แต่เวลานี้ ฉันกลับรู้สึกวิตกจริตนิดๆ แม้ว่าจริงๆ ฉันจะรู้สึกชอบไม่น้อยก็ตาม ฉันกำลังอยู่ในกรุงโรมกับผู้ชายเซ็กซี่มากๆคนหนึ่ง และผู้ชายอีกคนที่ฉันคิดว่าพอใช้ได้ พวกเขากำลังเลี้ยงแชมเปญฉัน และไมค์ก็กำลังติดพันกับการเอามือวางบนต้นขาของฉัน เวลาที่ฉันอยู่กับเดวิด ฉันจะรู้สึกว่ามีคนรัก มีคนดูแลปกป้องและปลอดภัย แต่เวลานี้ ฉันรู้สึกว่าตัวเองเป็นที่พึงปรารถนา เข้มแข็ง และเจ้าเล่ห์แสนกลหน่อยๆ เพียงแต่ในขณะที่ฉันชอบให้มือของไมค์วางอยู่ตรงนั้น ฉันกลับรู้สึกไม่สบายใจกับความหมายเป็นนัยๆของพฤติกรรมนี้เลย มันคล้ายๆกับว่าฉันกำลังแสดงบทบาทว่าชอบมาก แล้วก็อยากให้มีใครบางคนตะโกนขึ้นทักว่า คัด ฉันจะได้กลับห้องพักของฉัน และเข้านอนโดยไม่จำเป็นต้องกังวลว่าไมค์จะหวังอะไรมากไปกว่านี้ ฉันรู้สึกตกใจเมื่อไบรอันหาวอร์ดแล้วบอกว่าขอตัวไปนอนก่อน ซึ่งนั่นหมายความว่าจะเหลือเพียงแค่ไมค์กับฉันสองต่อสองเท่านั้น ถึงแม้ว่าการอยู่ด้วยกันที่บาร์อาจจะทำตัวง่ายกว่าการขึ้นไปอยู่ด้วยกันในห้องนอนก็ตาม ฉันหวังไว้ว่าพวกเขาสองคนคงจะปักหลักดื่มกันไปเรื่อยๆ แล้วฉันจะได้เอ่ยปากขอตัว ฉันมองหน้าไมค์ที่กำลังฉีกยิ้มกว้างให้ฉัน อืม ผมคิดว่าเราก็น่าจะลุกเหมือนกัน เพราะพรุ่งนี้เราต้องตื่นแต่เช้านะจ๊ะ คนสวย เขาพูดพลางบีบหัวเข่าของฉันเบาๆ ฉันรีบขยับขาแล้วลุกขึ้นยืน แล้วก็นึกเสียใจทันที ฉันเพิ่งตระหนักได้ว่าฉันเมามาก นาฬิกาข้อมือของฉันบอกเวลาตีสองแล้ว และฉันดื่มแชมเปญที่มีชื่อว่า ปีแอร์โจเอเบล อีโปเก้ ไปจนเกลี้ยงขวด ฉันจะต้องสั่งแชมเปญนี้กลับบ้านสักหนึ่งคันรถ เพราะมันเป็นแชมเปญที่มหัศจรรย์ที่สุดที่ฉันเคยดื่มมา แต่ตอนนี้ฉันอยากควบคุมตัวเองได้ดีกว่านี้สักก่อน ไมค์กดลิฟต์ ไบรอันเดินโซเซไปห้องน้ำชาย ทิ้งฉันกับไมค์ให้อยู่กันตามลำพัง ฉันกำลังยืนเซ หรือว่าห้องกำลังหมุนกันแน่นะ ฉันไม่แน่ใจ สิ่งที่ฉันรู้คือฉันอยากเข้านอน ความง่วงงุนเข้าครอบงำฉัน ฉันรู้สึกงัวเงียเกินกว่าจะพูดคุยด้วยซ้ำ เราทั้งคู่เข้าลิฟต์ และไม่ได้พูดคุยอะไรกันเลย ฉันคิดกับตัวเองว่า ถ้าไมค์เป็นเดวิด ตอนนี้ฉันคงจะเอนศีรษะลงซบอกเขาแล้ว และฉันคงจะขอให้เดวิดอุ้มฉันเข้าห้องพักของเรา และเขาก็จะทำตามอย่างไม่เกี่ยงงอนด้วย แต่ไมค์ไม่ใช่เดวิด และเราก็พักห้องเดียวกันเสียด้วย ซึ่งนั่นหมายความว่าเราต้องนอนเตียงเดียวกัน ความคิดนี้ทำให้ฉันสะดุ้ง นอนร่วมเตียงกับไมค์เนี่ยนะ พระเจ้า ฉันอยากทำแบบนี้จริงๆนะหรอ ไมค์โอบแขนรอบกายฉันขณะไขกุญแจประตู จากนั้นเขาก็กุมศีรษะของฉันด้วยมือของเขา แล้วจูบฉัน ก่อนที่ฉันจะทันคิดว่าจะทำยังไงดี เขาก็ออกอุบายให้ฉันไปที่เตียง แล้วขึ้นคล่อมบนร่างของฉัน เขาดึงทึงกระโปรงของฉัน พลางไล้ลิ้นลงมาตามลำคอของฉัน ฉันทำแบบนี้ไม่ได้หรอก ฉันผละหนีแล้วพลิกตัวนอนคว่ำ จะเล่นสนุกกับผมหรือไงจ๊ะจอร์จี้พอจี้ ไมค์ฉีกยิ้มกว้าง พลางรูดซิปกระโปรงของฉัน ไม่เอาน่า ถอดเสื้อผ้าออกเถอะ นี่ไม่ใช่สถานการณ์ที่ดีเลย ฉันกำลังอยู่ในต่างประเทศ และอยู่ร่วมห้องกับคนที่เพิ่งจ่ายเงินก้อนใหญ่เลี้ยงแชมเปญฉัน ฉันกำลังโป๊และไม่อยากนอนกับเขา แต่ห้องนี้มีเตียงแค่เตียงเดียว ฉันแค่นยิ้ม แล้วความคิดที่ผุดแวบขึ้นมา ก็ทำให้ฉันยกมือขึ้นปิดปาก ขอโทษค่ะ ฉันคิดว่าฉันดื่มแชมเปญมากไปนิด ฉันยิ้มเป็นเชิงขอโทษ ไมค์ถอยหนีด้วยความตกใจ คุณคงไม่ได้กำลังจะอาเจียนหรอกนะ ครั้งหนึ่งตอนที่ฉันกับไมค์ออกไปเที่ยวด้วยกัน ฉันดื่มอย่างหนัก เราอยู่ในงานปาร์ตี้ที่ไมค์กำลังจีบสาวเกือบทุกคนยกเว้นฉัน การยกขวดไวน์ขึ้นดื่ม จึงเป็นความคิดที่ดีทีเดียวในสถานการณ์เช่นนั้น ขากลับ ฉันอาเจียนรดไหล่ของไมค์ เขาโกรธมาก และไม่ยอมพูดกับฉันอยู่หลายสัปดาห์ ฉันยักไหล่ ไม่รู้สิคะ ฉันอาจจะไม่เป็นอะไรก็ได้ ฉันตอบ พลางรีบลุกขึ้นยืน แล้วเดินตรงไปยังห้องน้ำ มันได้ผลแฮะ ความรู้สึกขยะแขยงของไมค์ มีอำนาจมากกว่าความใคร่ของเขา เขาคว้าหมอนกับผ้าห่ม ผมจะนอนตรงนี้นะ เผื่อคุณอาเจียน เขารีบบอก ขณะดึงเตียงพับออกจากตู้เสื้อผ้า คุณ เอ่อ นอนพักซะ โอเคไหม ฉันคงจะรู้สึกโกรธ ถ้าฉันไม่ได้รู้สึกโล่งใจมากขนาดนี้ ฉันลืมตาตื่นอย่างช้าๆ แสงตะวันส่องตรงหน้าของฉันพอดี และมันให้ความรู้สึกอบอุ่นมาก ทันทีที่ฉันลืมตา ฉันรู้สึกว่าความตื่นเต้นแล่นพล่านไปทั่วกาย ฉันอยู่ในกรุงโรมแล้ว ฉันอยู่ที่นี่แล้วจริงๆ แสงแดดเจิดจ้า และฉันก็ไม่ได้นอนกับไมค์ด้วย วันนี้ฉันจะได้เดินเล่นไปรอบๆเมือง นั่งดื่มกาแฟในคาเฟ่เล็กๆข้างถนน และไปเที่ยวชมโคลีเซียม บางทีไบรอันอาจไปด้วยก็ได้ ทีนี้มันก็จะเหมือนกับเรื่อง โรมันฮอลิเดย์เปียบเลย ถึงแม้ว่าฉันจะรู้ความเป็นจริงมากกว่าออเดรย์ เฮปเบิร์นก็ตาม ถ้าเป็นฉัน ฉันคงเข้าใจเกรกอรี เป๊กได้ในทันที ฉันรีบลุกขึ้นนั่ง และค้นพบความจริงสองประการ คือ ประการแรก ถ้าเมื่อคืนนี้คุณดื่มแชมเปญมาอย่างหนัก การเคลื่อนไหวแบบปุบปับ ก็ไม่ใช่ความคิดที่ดีเลย ประการที่สอง เตียงพับของไมค์ว่างเปล่า บอกตามตรงว่า ฉันรู้สึกโล่งอกนิดๆที่ไมค์ไม่ได้นอนอยู่ตรงนั้น ซึ่งหมายความว่าฉันสามารถลุกขึ้นจากเตียงอย่างช้าๆ และมีความสุขกับยามเช้าได้อย่างเต็มที่ เขาอาจจะออกไปหาอาหารเช้ากินก็ได้ ฉันเห็นโทรศัพท์เครื่องหนึ่งตั้งอยู่บนโต๊ะ ชิดผนังอีกด้านหนึ่ง และรีโมทคอนโทรลวางอยู่บนโต๊ะข้างเตียง เพียงครู่เดียว เสียงข่าวจากสถานี บี บี ซี Worldwide ก็ดังขึ้นในห้องพัก ฉันเอนกายลงนอนบนเตียงตามเดิม พร้อมกับซบศีรษะที่ปวดตุ๊บๆลงบนหมอน น่าเสียดายที่ตอนนี้เป็นข่าวธุรกิจ แต่ก็ยังดีที่มันเป็นโทรทัศน์ ฉันสามารถฟังรู้เรื่อง เกิดข่าวอื้อฉาวข่าวหนึ่งในอเมริกา และมีคนกำลังพูดเรื่องหน่วยการลงทุนที่ถูกหักหลัง ช่างเหมือนแอนรอนอะไรอย่างนี้นะ ฉันหาวขณะที่ช่องเล็กๆที่ปรากฏบนจอโทรทัศน์ บอกว่าอีกห้านาทีจะเป็นเรื่องท็อปเกียร์ ฉันลุกขึ้นและเดินไปเข้าห้องน้ำอย่างไม่รีบร้อน แล้วก็ต้องรู้สึกแปลกใจ เมื่อพบว่าเสียงโทรทัศน์ที่ตั้งอยู่ในห้องน้ำดังพอๆกับในห้องนอน ฉันเหลียวมองไปรอบๆ นั่นยังไงล่ะ มีลำโพงสี่ตัวตั้งอยู่ตรงมุมห้อง เยี่ยมยอดอะไรอย่างนี้ ฉันเปิดฝักบัวและสระผม ขณะที่เสียงผู้ประกาศข่าวยังคงพล่ามถึงกลุ่ม เอ เอ็ม ที ที่กำลังเพิ่มรายได้ขึ้นด้วยการซื้อหุ้นเพิ่มเติม และพูดถึงคณะกรรมการบริหารที่ทำตัวเสื่อมเสีย ซึ่งหนึ่งในนั้นถูกจับกุมและกำลังถูกสอบสวน แต่มีอีกหนึ่งที่พวกเขาไม่สามารถตั้งข้อหาได้ ดันแคนเทเลอร์พ้นข้อกล่าวหาแล้ว แต่ เอส อี ซี ยังคงสอบปากคำผู้ตรวจสอบบัญชี ผู้ประกาศข่าวพูด ขณะที่ฉันล้างแชมพูออกจากผม ฉันไม่รู้ว่าคนอย่างเดวิดทนฟังข่าวแบบนี้แล้วเข้าใจได้ยังไงกัน ทันทีที่ฉันได้ยินคำว่า ถึงเวลาสำหรับข่าวธุรกิจ ฉันก็เริ่มหาวแล้ว โชคดีหน่อยที่พอฉันออกจากห้องน้ำ อาการปวดหัวของฉันก็ทุเลาลง และเสียงเพลงท็อปเกียร์ที่คุ้นหูก็ดังขึ้น แต่ยังไม่ทันที่ฉันจะนั่งลงบนเตียงเพื่อดูเรื่องนี้ เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ไมค์โทรเข้ามา หลับสบายไหมจ๊ะ อืม เยี่ยมมากค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ไหนคะ บนจอโทรทัศน์ พวกเขากำลังทดสอบการขับรถระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ฉันหวนคิดถึงแม่กับความพยายามของเจมส์ผู้น่าสงสาร ที่ต้องการจะดึงแม่ออกจากรถมินิรุ่นโบราณของแม่ พอดีผมตื่นแต่เช้าน่ะ ก็เลยออกมาจัดการกับธุระบางอย่าง คุณอยากไปเที่ยววาติกันไหม วาติกันงั้นเหรอ ช่างน่าประหลาดใจอะไรอย่างนี้ ไมค์ไม่ใช่คนที่ชอบเที่ยวชมทิวทัศน์เลยนี่นา แล้วฉันก็นึกขึ้นมาได้ทันทีว่า เขาอาจเป็นแคทอลิก อันที่จริง ฉันไม่รู้หรอกว่าไมค์เป็นคนเคร่งศาสนาหรือเปล่า เพราะเราไม่เคยคุยกันเรื่องนี้เลย ฉันไม่เคยไปโบสถ์อย่างจริงๆจังๆ ยกเว้นช่วงสองปีที่ฉันอาศัยอยู่บนถนนแคนซิงตันเชิร์ช ฉันแบ่งภาคชีวิตของฉันด้วยที่อยู่ เพราะฉันอยู่โรงเรียนประจำซึ่งเป็นของแคทอลิก สาเหตุที่ฉันเรียนที่นี่ ก็เพราะแม่กลัวว่า ฉันอาจจะมีปัญหาในลอนดอน ทีแรกฉันเกลียดโรงเรียนนี้ แต่ต่อมาก็หลงใหลกิจกรรมที่มากมายในแต่ละวัน และเหล่าครูบาอาจารย์ที่พูดจานุ่มนวลอ่อนหวาน ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นแม่ชีทั้งสิ้น และเราเรียกพวกเธอว่าซิสเตอร์ พวกเธอดูแลเราเป็นอย่างดีจนน่าอัศจรรย์ใจ ถึงแม้ว่าการเรียนการสอนจะค่อนข้างน่าสยองไปสักหน่อย สุดท้ายฉันก็ออกจากโรงเรียน เพราะแม่ของฉันตระหนักได้ว่า ถ้าฉันยังเรียนอยู่ที่นี่ต่อไป ฉันคงไม่มีวันสอบผ่าน โอ Level เป็นแน่ ตอนนั้นฉันตัดสินใจว่าฉันอยากบวชชี ทำให้ฉันต้องโต้เถียงกับแม่อย่างรุนแรง แม่จึงบอกว่าถ้าฉันสอบ โอ Level ในโรงเรียนเอกชนผ่านแล้วก็ แม่จะอนุญาตให้ฉันบวช แต่กว่าจะถึงเวลานั้น ฉันก็ลืมเรื่องการเป็นแม่ชีไปหมดแล้ว และอยากไปอยู่กับวงดนตรีแทน แต่ฉันก็ยังอยากไปวาติกันอยู่เสมอ มันอยู่ในรายการกิจกรรมที่ฉันวางแผนไว้ด้วยซ้ำ ที่นั่นมีโบสถ์ซิสไทน์และทุกอย่าง นี่หมายความว่าไมค์เปลี่ยนแปลงไปแล้วจริงๆใช่ไหม เขาหันมาสนใจสิ่งต่างๆรอบตัว และคนอื่นมากกว่าตัวเขาเองแล้วอย่างนั้นเหรอ ขอเวลาฉันสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ฉันพูดเสียงแหบแห้ง ภายนอก แสงแดดเจิดจ้า ฉันสวมกระโปรงกับเสื้อยืด และโป๊ะครีมกันแดดไว้ด้วยเผื่อจำเป็น ฉันสังเกตว่ากระเป๋าของไมค์หายไป และคิดว่าจะถามเขาในภายหลัง กว่าจะลงมาถึงข้างล่าง ฉันก็หิวจนท้องกิ่วแล้ว เมื่อคืนนี้เรากินของว่างในบาร์กันแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้น ไม่ได้กินอาหารอย่างเป็นเรื่องเป็นราว อาจจะเป็นด้วยเหตุนี้ก็ได้ ที่พวกคนดังๆทั้งหลายถึงได้ผอมเอาผอมเอา พวกเขาดื่มแต่แชมเปญตลอดเวลาจนไม่มีเวลากินอาหาร ไมค์คุยโทรศัพท์อยู่ข้างๆเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ เขาโบกมือทักทายฉันแล้วหันไปพูดโทรศัพท์ต่อ เขาวางสายด้วยท่าทางหงุดหงิดโมโห จะไปกันหรือยัง อยู่ๆเขาก็พูดขึ้นมา ไม่มีแม้กระทั่งคำทักทายฉันว่าเป็นยังไงบ้าง ทำไมเราไม่กินอาหารเช้าก่อนล่ะคะ ฉันเสนอ ฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่มื้อเที่ยงเมื่อวานนี้ อ๋อ ผมหาอะไรกินรองท้องแล้วตอนที่ผมตื่นน่ะ ไมค์พูด คุณซื้อครัวซองกินระหว่างทางได้ไหม ได้มั้งคะ ฉันตอบด้วยน้ำเสียงไม่แน่ใจ ฉันหวังว่าจะได้นั่งกินอาหารเช้านานๆแบบสบายๆกับกาแฟและน้ำส้มคั้นหลายๆแก้ว แต่ฉันไปหาอะไรกินใกล้ๆวาติกันก็ได้ มันช่างดีเหลือเกินกับการได้ไปเที่ยวชมสถานที่แห่งวัฒนธรรมกับไมค์ เขาเคยดูถูกความพยายามของฉันที่จะชวนเขาไปอาร์ตแกลเลอรี่ เขาจะไปก็ต่อเมื่อที่นั่นเจ๋งจริง และมีคนที่เขาชื่นชอบไปที่นั่นด้วย เช่นการสัมภาษณ์เดเมียน เฮิร์สต์แบบส่วนตัวหรืออะไรทำนองนั้น นอกเหนือจากนี้แล้ว อย่าหวังว่าเขาจะไป ต่อให้เราไปแกลเลอรี่กันจริงๆ เราก็ไม่เคยดูภาพวาดอย่างจริงๆจังๆเลยสักครั้ง